อุ้ย อุ้ย ตรงไหนเนี่ย หมอกเยอะจัง ฮัลโหล มีแต่หมอกเก็บหมวกเกาะหมวกเกาะ ไปเร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็วอุ้ยคูณ4เอามาทำไมตอนนี้เอาไปทิ้งก่อน ปืนอะไรเนี่ย <laughs> มา แก้ขัดไว้ก่อน พร้อมยังพร้อมยังเพื่อนพร้อมยัง ขอ reload แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ แต่ reload โคตรนานอะ อะไร เราพร้อมแล้วเพื่อน มา ตรงไหนอีก เอาแฟดไปกินก่อนเลยไป ตรงไหน ไม่ mark แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้บ มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วผมมาแล้ว ฮึบ เอาสรุปเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
这你妈给我穿的，我操你妈！
แลมโบ้อะ
这上面，这上面。
ข้างหลังข้างล่างไม่ใช่ข้างหลังWhat RPG What ผมนั่งรอคนอยู่ตรงนี้ระหว่างที่ฝนตกหนัก มันก็ยังไม่มีใครมาสักคนเลย เฮ้ย โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Ring of Elysium อีกเช่นเคยนะครับซึ่งผมเล่นมาสักพักแล้วผมกดอัดไปแล้วผมก็ไม่ได้ดูว่ามันไม่ติดนะครับกดอัดไม่ติดโอ้ยเล่นมาเกือบครึ่งเกมแล้ว โอเค ซึ่งตอนนี้เพื่อนเราอยู่นู่นนะโคตรไกลตอนแรกผมลงเมืองตรงนี้นะแล้วผมก็ล่อนขึ้นล่อนมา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 ลงตรงนี้ล่อนให้โคตรไกลครับไม่ต้องกด W คือแบบไกลมาก สุดยอดเลย ระหว่างนี้ฝนก็ตกหนักมาก ยังไม่เจอใครเลย ออกมาดูนอกบ้านก็ไม่มีใครเลย คนไปไหนกันหมดก็ไม่รู้โอเคปิดประตู ขอเข้าห้องนอนก่อนนะ เฮ้ยตรงนี้ประตูหลังบ้านเรายังไม่ปิดเลยปิดโอ้พายุเข้าหนาวมาก แต่ว่า ห้องนอนเราอยู่ไหนวะ ห้องนอนอยู่ไหนวะ ไม่มีห้องนอนเหรอ โอ้ ชั้นสองอย่างงี้ไม่มีเหรอ โอ้ ยามที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง <laughs> พี่เสกมาเอง ไปดีกว่าครับ ไม่เจอใครเลย แล้วหารถตรงนี้สักคันดีกว่า รถมันอยู่ไหนเนี่ย ปกติมันจะ drop แถวนี้เนี่ย ก็คือ มันไม่มีเลยทีเนี้ย มันไปไหนหมดวะ ไหนมีรถตรงไหนไหม ไม่มีเลย เบอร์หนึ่งมันจะรับเราหรือเปล่ามันจะมารับปะ มันจะมารับเราหรือไม่ มันจะมารับเราหรือเปล่าโอ้พูดยากจริงๆเลย เรียบร้อยครับ เบอร์หนึ่งเขาไม่มารับเลยเขาไปดิ่ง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 ตรงนู้นเลย ได้ เดี๋ยวข้าหารถเลยเราได้เจอกันนะ อุ้ยมันโดนแล้ว <laughs> เบอร์หนึ่งมันโดนแล้ว โอเค ผมมาแคมป์ข้างหลังให้แล้วเพื่อน โอ้ยมันซัดเขาหมอบเลย รอเพื่อนมันมา เอ้า ยิงทำไมไม่รอเพื่อนเขามา ล่อซื้ออ่ะเอ็งเข้าใจปะเนี่ย เอ็งเข้าใจว่าล่อซื้ออ่ะ แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนทีเนี้ยฝนก็ยิ่งตก ขึ้นดูมุมสูงๆหน่อยเผื่อเจอ แต่ก็ไม่มีเลย โอเคเข้าบ้านเองอย่าลืมปิดประตูดิแล้วโถฝนก็ตกเห็นไหมเนี่ยเอ้า ทำลายข้าวของจริงๆเลยดูดิ หน้าต่างพังเลยเนี่ย Backpack is full เป่าเต็มแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ย กูไปเอารถมึงก็ได้ไอ้เพื่อน โอ้ดีนะมันยังมารับเราอยู่ ไป Let's go let's go โอ้โหเฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดน อะไรวะ โว้ ยิงอย่างบ้าคลั่งยิงอย่างบ้าคลั่ง เป่าเต็มอ่ะเต็มอะไรวะรีโหลดแป๊บ ยิงอย่างบ้าคลั่ง ยิงอย่างบ้าคลั่ง ใครวะ ฉันเจอ เดี๋ยวฉันไปเอง เดี๋ยวฉันลุยเอง ตรงไหนอะ ฉันขึ้นมาแล้วไม่เห็นใครเลย ตาย มีอีกป่ะ หมดแล้วเหรอคนอะ ฮึบฟิวตีลังกาสวยงามมาก ไม่เห็นมีใครเลยเพื่อน รอโคตรนาน จะเจอใครไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วอึ๊บขึ้นไปก่อนได้ไหมเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนเลย โอเคเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้สักพักนั่งรอตรงนี้สักพัก เผื่อจะมีใครหลงมาสักคน มองด้วยเพื่อน คือมันมองไม่เห็นอะไรหรอกเนี่ยมันมืด เห็นไหม เห็นสักคนไหม ตอนนี้มันเหลือแค่10 คนเอง มันดู แมปเหลือแค่นี้โอเค ยังถือว่าเล็กอยู่ โอเคอีก1 กิโล 500 เมตร จะมีฮอมาแล้ว เราต้องรอตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยเพื่อน นายช่วย ดูฝั่งนี้ที เดี๋ยวฉันดูฝั่งนี้เอง มีคนใช้ AK-15 ยิงใครไทยก็ไม่รู้ เพื่อน นายต้อง รีบไปจุดที่ฮอ จะมารับเราเดี๋ยวนี้ ปีน เพื่อนเราเจอคน เพื่อนเราเจอคน ว้าย <laughs> ยิงอะไรวะน่ะ เออ จักยิงอะไรก็ไม่รู้อุ้ย เอา ถึกอีกนะประเด็น ขอ reload กระสุนแป๊บ ผู้เล่นเหลือตั้ง7คน <laughs> เมื่อกี้ผมยิงอะไรของผมวะ <laughs> ยิงไปมั่วตัวไปหมดเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ย ไม่มีสโมก มี โอเค ตาย อยู่ไหนอีกวะ6 คน สโมกลงไว้เลย ไหนวะ มองไม่เห็นเลยเพื่อน โอเค ตาย เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกกี่คน เหลืออีก3 คน เกียร์ยิงมาทางนี้ ฝั่งนี้นะที่ยิงเรา โอ้ยเพื่อนขึ้นไปแล้ว โอ้ยตาย ตาย คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งล่ะ เดี๋ยวละ อุ้ยไม่ใช่อีกคนหนึ่งแล้วอุ้ยเยอะเยอะเยอะ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ ไปก่อนละจ้า ไปก่อนละจ้าโอ้ยทัน bye bye <laughs> bye bye ยิงกันไปเถอะ <laughs> เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ